ในห้างหรูใจกลางกรุงเทพเสียงรองเท้าหนังราคาแพงก้องกังวานบนพื้นหินอ่อนขณะที่หญิงสาวผู้อยู่ในชุดยูนิฟอร์มแม่บ้านกำลังก้มหน้าขัดพื้นด้วยมือเปล่าใครจะคิดว่าเบื้องหลังใบหน้าซีดเซียวเปื้อนเหงื่อคนนั้นจะซ่อนความรู้ที่ทำให้มหาเศรษฐีระดับโลกถึงกับหยุดเดิน คุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้หรือ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากชายในชุดสูทสุดหรูสีหน้าตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดหญิงสาวเงยหน้าช้าๆดวงตาแน่วแน่แม้จะเปื้อนฝุ่นเธอตอบกลับด้วยสำเนียงแปะราวกับเจ้าของภาษาจนทุกคนรอบข้างต้องหันมอง อะไรคือความลับของเธอทำไมผู้ชายผู้ทรงอิทธิพลถึงขอพบเธอเป็นการส่วนตัวทันที ความจริงที่ถูกปิดซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นจากพนักงานและลูกค้ารอบข้างในห้างหรูใจกลางกรุงเทพหญิงสาวในชุดแม่บ้านที่เพิ่งพูดภาษาฝรั่งเศสกับสำเนียงแป๊ะราวกับจบมาจากซอร์บอนกลับกลายเป็นจุดสนใจของทุกสายตา ชายผู้มั่งคั่งในชุดสูทอิตาลีสีกรมท่าจ้องมองเธอด้วยสายตาไม่ละไปไหนมาดมัวแซลวุสฟรอนเซสเขาถามซ้ำด้วยความไม่แน่ใจ หญิงสาวยิ้มบางๆพลางปาดเหงื่อที่ข้างแก้มนอน สุดท้ายแล้วจะคริสวอตรีลองแตนส์ยุงคู่วัน ชายคนนั้นเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจคอนแวงคุณหมายถึงสถานสงเคราะห์หญิงของคาทอลิกหรือ เธอพยักหน้าเบาๆก่อนก้มลงหยิบถังน้ำขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอโทษค่ะดิฉันต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำชั้น3ต่อ เดี๋ยวเสียงนั้นดังก้องในโถงห้างสรรพสินค้าช่วยโทรหาผู้จัดการของที่นี่ให้ผมหน่อยผมต้องการพบเธอเป็นการส่วนตัว ตอนนี้เลย บทที่1ปลายไม้ถูพื้นกับอดีตที่ไม่มีใครรู้ ชื่อของเธอคือขวัญเรือนหญิงสาววัย 25 ผู้มีชีวิตที่เหมือนดินโคลนในสายฝนเธอเติบโตมาในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงในจังหวัดเชียงรายที่บริหารโดยบาทหลวงและแม่ชีคาทอลิกแม้จะไร้พ่อแม่และไม่มีทรัพย์สมบัติแต่ขวัญเรือนกลับมีพรสวรรค์ในการเรียนภาษา แม่ชีแองเจลีนซึ่งเคยเป็นนักแปลประจำสถานทูตฝรั่งเศสมองเห็นประกายความฉลาดของเธอจึงสอนภาษาให้เป็นพิเศษหลังจากเรียนจบม.6 ขวัญเรือนสอบเข้าไม่ได้ในมหาวิทยาลัยเพราะไม่มีเงินพอเรียนต่อเธอลงมาทำงานที่กรุงเทพเพียงเพื่อมีเงินพอส่งให้สถานสงเคราะห์และยังเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองจากหนังสือเก่าที่หอสมุดประชาชน ใครเลยจะรู้ว่าแม่บ้านตัวเล็กๆคนนี้เคยอ่านอาร์ซิมิคาบะฉบับภาษาฝรั่งเศสจนจบ3รอบ บทที่2มหาเศรษฐีผู้ไร้ราก ชายคนนั้นชื่อว่าเชอราลาโนแซงนักธุรกิจเชื้อสายฝรั่งเศสไทยที่เพิ่งเดินทางกลับมาบริหารกิจการอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัวในกรุงเทพเขาเติบโตในเมืองลียงพูดไทยได้เพียงพอประมาณและไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินภาษาฝรั่งเศสในสำเนียงชัดเจนจากแม่บ้านในไทย เมื่อผู้จัดการห้างมาถึงเขาต้องยอมตามคำขอของเชอราโดยไม่มีทางเลือกเพราะชายคนนี้คือเจ้าของส่วนหนึ่งของตึกนี้นั่นเอง ขวัญเรือนใช่ไหมเชอรานั่งอยู่ในเล้าส่วนตัวพร้อมกาแฟเอสเปรสโซ่และใบหน้าที่จริงจังคุณเรียนภาษาฝรั่งเศสมาจากไหนจริงๆกันแน่ ดิฉันเคยอยู่ในคอนแวนต์ที่เชียงรายค่ะแม่ชีสอนดิฉันดิฉันแค่ชอบภาษาไม่มีอะไรมาก ไม่ธรรมดาเลยคุณรู้ไหมคนจบปริญญาตรีหลายคนยังพูดไม่ได้เท่าคุณ ขวัญเรือนเงียบไปเธอไม่ได้แสดงท่าทีดีใจหรือเคอะเขินมีเพียงสายตาสงบนิ่งราวน้ำในโอ่งโบราณ เชอรามองเธอนิ่งๆแล้วหยิบกระดาษนามบัตรสีงาช้างขึ้นมายื่นผมอยากให้คุณไปทำงานกับผมที่บริษัทในฐานะผู้ช่วยล่ามถ้าคุณสนใจโทรมานัดสัมภาษณ์ ขวัญเรือนไม่รับในทันทีเธอก้มหน้าเล็กน้อยและพูดเพียงว่าขอบคุณค่ะดิฉันจะคิดดู บทที่3เส้นทางระหว่างถังน้ำกับโต๊ะประชุม หลังจากวันนั้นขวัญเรือนกลับมาห้องพักเช่าเล็กๆในซอยเปลี่ยวของย่านบางซื่อเธอเปิดดูนามบัตรสีงาช้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับมันคือกุญแจวิเศษสู่อีกโลกหนึ่ง บนกระดาษเขียนไว้ว่า เจราร์ดเลนอกซิน เพรเซนเมโซนดีอ กรุ๊ป อาคารทองคำชั้น39โทรศัพท์ 02 XXXX มือของเธอสั่นเล็กน้อยเธอไม่เคยเดินเข้าไปในสำนักงานหรูระดับนี้ไม่เคยแต่งตัวแบบนั้นและไม่เคยมีใครพูดว่าอยากได้เธอไปทำงานในฐานะผู้ช่วยมาก่อน เธอหยิบโทรศัพท์มือสองของตนขึ้นมากดเบอร์ช้าๆและวางสายไป3ครั้งก่อนจะสูดลมหายใจลึกๆแล้วกดอีกครั้ง เสียงของเลขาสาวตอบกลับด้วยความสุภาพสวัสดีค่ะคุณเชอราบอกไว้ว่าคุณจะติดต่อมายินดีมากค่ะนัดสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะคะ บทที่ 4 ความกลัวในลิฟต์แก้ว เช้าวันรุ่งขึ้นขวัญเรือนใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ยืมมาจากพี่สาวของเพื่อนขากางเกงเก่าไปหน่อยแต่เธอรีดจนเรียบเธอซื้อน้ำหอมราคาถูกขวดเล็กจากตลาดนัดแล้วเดินไปยังตึกสำนักงานสูงระฟ้า ลิฟต์แก้วพาเธอขึ้นไปยังชั้น 39 ดวงตาของเธอกลอกไปมามองวิวกรุงเทพที่เหมือนเมืองในเทพนิยายตึกสูงแหลมสะพานข้ามแม่น้ำและแสงแดดที่สะท้อนกระจกระยิบระยับ ประตูลิฟต์เปิดออกเสียงส้นรองเท้าของเลขาสาวในกระโปรงดินสอพาเธอเข้าไปยังห้องประชุมกระจกเชอรานั่งรออยู่แล้วพร้อมแฟ้มเอกสารบนโต๊ะ ผมอยากรู้แค่เรื่องเดียวเขาเริ่มคุณพร้อมไหมที่จะก้าวออกจากโลกของไม้ถูพื้นแล้วเข้าสู่โลกของการแปลการประชุมและความรับผิดชอบ ขวัญเรือนสบตาเขานิ่งก่อนตอบหนูพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างค่ะ ถ้ามันสุจริตและไม่ทำร้ายใคร บทที่ 5 รากของคนจน เธอได้งานในวันนั้นเองตำแหน่งผู้ช่วยล่ามภาษาฝรั่งเศสไทยเงินเดือนเริ่มต้นที่ 30,000 บาท สำหรับใครบางคนนั่นอาจน้อยเกินไปแต่สำหรับขวัญเรือนมันคือมากกว่าที่เธอเคยฝัน สัปดาห์แรกเธอเรียนรู้การใช้เครื่องถ่ายเอกสารการเขียนอีเมลอย่างเป็นทางการการจดบันทึกระหว่างประชุมและคำศัพท์เทคนิคในงานอสังหาริมทรัพย์ เชอราเริ่มพาเธอไปประชุมด้วยทั้งในโรงแรมหรูริมเจ้าพระยาไปจนถึงรีสอร์ทระดับ5ดาวในหัวหิน ผู้คนมองเธออย่างสงสัยแม่บ้านคนนี้คือใคร แต่เมื่อเธอเริ่มแปลบทสนทนาระหว่างนักลงทุนฝรั่งเศสกับผู้บริหารไทยอย่างราบรื่นไม่มีใครกล้าสงสัยอีก บทที่ 6 ความลับใต้คำขอบคุณ ในคืนหนึ่งหลังประชุมเสร็จที่เชียงใหม่ขวัญเรือนนั่งอยู่บนระเบียงโรงแรมเธอมองท้องฟ้ายามค่ำดวงจันทร์ส่องเหนือดอยสุเทพ เงียบงัน เชอราเดินมาเงียบๆแล้วนั่งข้างเธอมือถือเบียร์ครึ่งขวด ผมรู้ว่าคุณมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เขาพูดช้าๆไม่ใช่แค่ภาษา มันเป็นอะไรที่ลึกกว่านั้น ขวัญเรือนหัวเราะแผ่วเบาความจนคะ มันเป็นเงาที่ตามหนูมาตลอด มันไม่ได้ตามคุณเขาหันมาสบตามันแค่พยายามฉุดคุณกลับไป แล้วคุณก็สู้มันทุกวัน น้ำตาเธอคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเธอเลย ไม่ใช่ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจแบบนี้ บทที่ 7 ความรู้สึกที่ไม่เคยมีใครเรียกชื่อ หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างขวัญเรือนกับเชอราเริ่มเปลี่ยนไปแม้จะไม่มีคำพูดชัดเจนไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวแต่ทุกครั้งที่เธอเดินเข้าห้องประชุมเชอราจะหันมามองอย่างอบอุ่นเสมอ บ่ายวันหนึ่งขวัญเรือนได้รับจดหมายปิดผนึกบนโต๊ะทำงานของเธอในซองเป็นตั๋วเครื่องบินไปปารีสพร้อมบัตรผ่านสัมมนาอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกและกระดาษโน้ตแผ่นเล็กเขียนว่า อยากให้คุณได้เห็นโลกที่คุณเคยฝันไว้ เชอรา เธออึ้งไม่เคยมีใครพาเธอขึ้นเครื่องบินไม่เคยมีใครคิดว่าแม่บ้านอย่างเธอจะมีที่ยืนในฮอลล์สัมมนาระดับนานาชาติ เธอวางจดหมายลงบนนอกแล้วหลับตาอยู่นานเสียงคำของแม่ชีเองเจลีนดังก้องในใจ ขวัญเรือนลูกไม่ได้เกิดมาเพื่อก้มหน้าเสมอไปวันหนึ่งลูกจะเงยหน้าได้อย่างสง่างามจำไว้ บทที่ 8 ปารีสในฝันกับน้ำตาที่ปล่อยไว้ในสายลม สนามบินชันเดอร์โกในเช้าหมอกหนาขวัญเรือนก้าวลงจากเครื่องบินอย่างเงียบเชียบเธอสวมเสื้อโค้ทหนามือสั่นเล็กน้อยจากความหนาวเชอราเดินข้างเธอใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม Bienvenue à Paris เขากระซิบเบา หาหะ เธอมองตึกสูงทรงโกธิกถนนหินเก่าและเสียงแตรรถเล็กๆที่จอแจทุกอย่างคือภาพที่เธอเคยเห็นจากหนังสือห้องสมุด ในคืนหนึ่งหลังสัมมนาเธอและเชอราเดินข้ามสะพานปงเดซามือเธอเย็นเฉียบเขายื่นผ้าพันคอของเขาให้ ผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้เขาพูดช้า หาหะ ขวัญเรือนชะงักเธอไม่ตอบทันทีสายตาเธอมองแม่น้ำแซนที่สะท้อนแสงไฟ แล้วคุณรู้จักตัวเองดีพอหรือยังเธอตอบกลับอย่างแผ่วเบา เชอรานิ่งไปก่อนจะหัวเราะเบาๆคุณไม่เหมือนใครเลยจริงๆบทที่ 9 กลับมาแล้วแต่ไม่ใช่คนเดิม เมื่อกลับถึงกรุงเทพทุกอย่างดูเหมือนเหมือนเดิม แต่ขวัญเรือนรู้ดีว่าบางอย่างในตัวเธอเปลี่ยนไปเธอก้าวเดินมั่นใจมากขึ้นสบตาผู้บริหารระดับสูงโดยไม่หวั่นเกรง ข่าวลือเริ่มแพร่ในบริษัทบ้างก็ว่าขวัญเรือนเป็นญาติของเชอราบ้างก็ว่าทั้งสองคบกันเงียบ หาหะ เธอไม่สนใจเธอยังตื่นเช้าเหมือนเดิมยังช่วยแม่บ้านเก็บเอกสารเวลามีประชุมใหญ่และยังส่งเงินกลับไปที่สถานสงเคราะห์ทุกเดือน แต่ลึกในใจเธอเริ่มกลัว กลัวว่าเธอจะตกหลุมรักคนที่อยู่คนละโลก กลัวว่าอดีตจะย้อนกลับมาทำลายอนาคต และที่เธอไม่เคยพูดให้เชอราฟังเลย คือเธอกำลังป่วย บทที่ 10 วันที่ความลับหลุดร่วง วันหนึ่งระหว่างการประชุมใหญ่ระดับภูมิภาคขวัญเรือนรู้สึกเวียนหัวมือเย็นเฉียบ แต่เธอยังพยายามแปลบทสนทนาอย่างราบรื่น จนกระทั่งเธอหน้ามืดและล้มลงต่อหน้าทุกคน เสียงโกลาหลดังขึ้นเชอราวิ่งมาประคองเธอน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตระหนกขวัญเรือน ได้ยินไหม เธอลืมตาขึ้นช้าๆกระซิบเบาๆ อย่าบอกใครนะคะ หนูแค่พักผ่อนไม่พอ แต่ในมือของเธอ เธอกำกระดาษผลตรวจจากโรงพยาบาลไว้แน่น โรคเลือดจางชนิดหายาก หากไม่รักษาต่อเนื่องจะเกิดอาการอ่อนเพลียเรื้อรังและอาจหัวใจวายเฉียบพลันได้ บทที่ 11 ความรักที่ต้องเลือก เชอราพาเธอไปโรงพยาบาลส่วนตัวตรวจร่างกายอย่างละเอียดและในที่สุดก็รู้ความจริงทั้งหมด เขานิ่งเงียบอยู่ข้างเตียงของเธอครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าทำไมคุณไม่บอกผม เพราะมันไม่เกี่ยวกับงาน เธอตอบเบาๆ และเพราะหนูไม่อยากเป็นภาระ เชอราจับมือเธอแน่น คุณไม่ใช่ภาระคุณคือแรงบันดาลใจ คุณทำให้ผมเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆในชีวิตที่ผมเคยมองข้าม น้ำตาของขวัญเรือนไหลเงียบ เธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายระดับเขาจะพูดคำแบบนี้กับผู้หญิงที่ถือถังน้ำมาก่อน บทที่ 12 ระหว่างรักษาและระลึกถึง หลังจากวันนั้นเชอราตัดสินใจใช้ทุนส่วนตัวในการสนับสนุนค่ารักษาทั้งหมดของขวัญเรือนเธอได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งการรักษาทางยาการปรับโภชนาการและการพักฟื้นอย่างใกล้ชิด แต่ขวัญเรือนไม่เคยเอ่ยปากขออะไรเธอรู้ว่าทุกบาทคือสิ่งมีค่าและเธอก็ไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแปดเปื้อนด้วยคำว่าบุญคุณ วันหนึ่งระหว่างที่เธอนั่งอ่านหนังสือภาษาฝรั่งเศสบนเตียงเชอราก็วางกล่องเล็กๆไว้บนโต๊ะข้างเตียง ของขวัญอะไรคะ เธอถามพลางเลิกคิ้ว ลองเปิดดูสิเขาตอบเรียบ หาหะ ในกล่องนั้นเป็นหนังสือปกหนังเก่าฉบับต้นฉบับของเลมิเซอรอภาษาฝรั่งเศสแท้จากศตวรรษที่ 19 ผมซื้อมาจากร้านหนังสือเก่าที่ลียอง เชอราพูดต่อ ผมไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนยากจนถึงมีความฝันจนผมได้รู้จักคุณ บทที่ 13 เส้นบางระหว่างเจ้านายกับความรัก ความใกล้ชิดของทั้งสองคนนั้นแทบไม่ต้องมีคำพูดอธิบายทุกสายตาในออฟฟิศรู้ดี แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร วันหนึ่งขวัญเรือนตัดสินใจเอ่ยปากถามตรง หาหะ คุณเชอราถ้าวันหนึ่งหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคุณจะเสียใจไหมคะ เขาหันมามองเธอช้าๆแล้วตอบว่า ผมไม่เสียใจที่คุณจากไป แต่ผมจะเสียใจถ้าผมไม่ได้บอกคุณว่าผมรักคุณ ขวัญเรือนนิ่งอึ้งดวงตาเธอสั่นไหว แต่หนูไม่ใช่ผู้หญิงที่ควรอยู่เคียงข้างคุณนะคะหนูไม่มีอะไรเลยไม่ได้เรียนสูงไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่ คุณมีหัวใจที่เข้มแข็งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมานั่นแหละที่ผมต้องการ บทที่ 14 กลับเชียงรายเพื่อเริ่มต้น หลังจากรักษาตัวจนดีขึ้นขวัญเรือนขออนุญาตลางานชั่วคราวเธอบอกกับเชอราว่าอยากกลับไปที่สถานสงเคราะห์ที่เชียงรายเพื่อคืนแสงแดดให้ต้นไม้ต้นเล็กๆที่กำลังเติบโต เขาไม่ห้ามกลับสนับสนุนเธอโดยให้ทุนสนับสนุนการซื้อหนังสือเรียนภาษาฝรั่งเศสหลายสิบชุดและติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับเด็กๆในบ้านเด็กหญิง เมื่อขวัญเรือนมาถึงเชียงรายเด็กๆวิ่งกรูกันเข้ามากอดเธอแม่ชีเองเจลีนยิ้มด้วยน้ำตา ลูกกลับมาแล้วขวัญเรือนลูกไม่ได้เป็นแค่แม่บ้านอีกต่อไปลูกคือแรงบันดาลใจของพวกเขา เธอมองเด็กหญิงคนหนึ่งที่กอดหนังสือ Wave Plans ไว้แน่นและน้ำตาเธอก็ไหลช้าๆอย่างไม่รู้ตัว บทที่ 15 บทเรียนสุดท้าย3 เดือนผ่านไปขวัญเรือนกลับมาทำงานที่กรุงเทพเธอดูสดใสกว่าเดิมและเต็มไปด้วยพลัง ในเช้าวันหนึ่งเชอราพาเธอไปยังห้องประชุมเล็กๆที่เขาเพิ่งจัดขึ้นใหม่มีเพียงกระดานไว้บอร์ดโต๊ะไม้เรียบๆและแสงแดดอ่อนๆจากกระจกบานใหญ่ ที่นี่จะเป็นห้องเรียนภาษาฝรั่งเศสสำหรับเด็กด้อยโอกาสเขายิ้มและคุณจะเป็นครูคนแรก ขวัญเรือนตกใจคุณหมายความว่า มันเป็นโครงการที่เราจะทำร่วมกันไม่ใช่เพื่อธุรกิจไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่เพื่อสร้างโลกที่เราทั้งคู่เคยฝันถึง เธอมองเข้าไปในดวงตาเขาแล้วพยักหน้าเบา หาหะ เพราะคนที่เคยก้มหน้าถูพื้นก็สามารถยืนในห้องเรียน เพราะคนที่พูดภาษาของคนอื่นได้อาจสอนใจทั้งโลกได้ในภาษาของตัวเอง บทที่ 16 เมื่อความฝันเริ่มถูกตั้งคำถาม ห้องเรียนภาษาฝรั่งเศสเล็กๆใจกลางกรุงเทพที่เธอกับเชอราร่วมกันสร้างเริ่มมีเด็กๆสนใจมาเรียนหลายสิบคนต่อสัปดาห์ ในวันหนึ่งเด็กชายชื่อต้นน้ำยกมือถามกลางคาบเรียน ครูครับถ้าผมพูดได้หลายภาษาแล้วมันจะทำให้ผมรวยไหมครับ ขวัญเรือนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะเดินไปหน้าเด็กชายแล้วนั่งลงคุกเข่าระดับเดียวกัน มันอาจจะไม่ทำให้หนูรวยทันที แต่ภาษาจะเปิดประตูให้หนูได้รู้จักโลกใบอื่นและวันหนึ่งโลกจะตอบแทนหนูด้วยสิ่งที่หนูไม่เคยคาดคิดเลย เธอพูดพร้อมรอยยิ้มแต่ลึกในใจของเธอเองเริ่มตั้งคำถาม เรากำลังสอนความฝันให้เด็กๆหรือเรากำลังหลอกให้พวกเขาคิดว่าโลกนี้ยุติธรรม บทที่ 17 นักข่าวกับอดีตที่ถูกขุดขึ้นมา หลังจากโครงการห้องเรียนเพื่อสังคมของเธอได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่นก็เริ่มมีนักข่าวบางคนมาขอสัมภาษณ์ และหนึ่งในนั้นคือวรดานักข่าวสาวสายลึกจากแมกกาซีนชื่อดัง ดิฉันได้ยินมาว่าคุณเคยเป็นแม่บ้านในห้างมาก่อนและมีข่าวลือว่าคุณมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคุณเชอราจะสะดวกตอบไหมคะ ขวัญเรือนนิ่งมุมปากกระตุกเล็กน้อยเธอไม่ได้โกรธเธอแค่ผิดหวัง ดิฉันไม่เคยรู้สึกอายกับอดีตค่ะเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ดิฉันมาถึงจุดนี้ และถ้าการมีคนรักที่เคารพในความพยายามของดิฉันเป็นสิ่งผิด ดิฉันขอให้คุณลองย้อนกลับไปมองว่าใครควรเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถามจริงๆบทสัมภาษณ์นั้นกลายเป็นไวรัล ทั้งเสียงชื่นชมและเสียงดูถูก ทั้งผู้ที่เห็นค่าและผู้ที่เหยียดเพียงเพราะต้นกำเนิด บทที่ 18 พายุที่ชื่อว่าความเหลื่อมล้ำ ไม่กี่วันถัดมามีการส่งจดหมายร้องเรียนมาถึงเชอราโดยตรงจากบรรดาผู้ถือหุ้นเก่าแก่ในเครือสังหาริมทรัพย์ ภาพลักษณ์ขององค์กรเริ่มแปรปรวนเพราะการเปิดรับคนจนสู่แวดวงบริหาร เราควรทบทวนความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณกับบุคลากรบางคน แม้จะไม่ได้เอ่ยนามขวัญเรือนโดยตรงแต่ทุกคนรู้ว่าหมายถึงใคร เชอราวางจดหมายนั้นลงบนโต๊ะก่อนจะลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้องเรียนภาษาฝรั่งเศสของขวัญเรือนอย่างเงียบ หาหะ โลกนี้ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เลยนะเขาพูดเบา หาหะ ขวัญเรือนหันมามองดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ไม่ถอดใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะเราจะไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบได้ในวันเดียวแต่ถ้าเรารักษาแสงของเด็กๆเหล่านี้ไว้ได้แค่นั้นหนูก็ไม่เสียใจ บทที่ 19 จุดที่ต้องเลือก คืนนั้นเชอราเรียกประชุมบอร์ดบริหารเขาสวมสูทสีดำผูกไทอย่างเรียบร้อยก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าพวกคุณคิดว่าผมควรเลือกระหว่างผลกำไรกับศักดิ์ศรีของผู้หญิงที่ผมรักผมขอเลือกเธอ และถ้าคุณคิดว่าคนอย่างขวัญเรือนไม่คู่ควรกับตำแหน่งใดในบริษัทนี้ผมจะตั้งบริษัทใหม่ที่เชื่อในคุณค่าของความพยายามไม่ใช่แค่วงตระกูล ความเงียบปกคลุมทั้งห้องประชุม ชายที่เคยถูกมองว่าเย็นชากลับกล้าพูดอย่างร้อนแรงเพียงเพราะเขาเชื่อในผู้หญิงคนหนึ่ง และวันรุ่งขึ้นเขาลาออกจากบอร์ดบริหารของกลุ่มอสังหา เดิม เพราะประกาศเปิดตัวลูมิยใจโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อสังคมที่บริหารโดยทีมงานหลากหลายชนชั้น ขวัญเรือนคือหนึ่งในบอร์ดบริหารชุดแรก เธอไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินทอง แต่เธอมีภาษาที่เข้าใจหัวใจคน และตอนนี้เธอกำลังสร้างอนาคตที่มีที่ยืนให้ทุกคน บทที่ 20 ผู้นำที่ไม่มีนามสกุลดัง ภายในออฟฟิศแห่งใหม่ขวัญเรือนไม่ได้นั่งในห้องกระจกหรูไม่มีเลขาส่วนตัวไม่มีโต๊ะไม้สักแต่เธอมีไว้บอร์ดเก่าๆกองเอกสารสมัครงานจากคนที่ไม่มีปริญญาและปากกาสีแดงที่เขียนว่าให้โอกาสก่อนตัดสิน เธอใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงสัมภาษณ์ผู้สมัครส่วนใหญ่ที่เคยถูกปฏิเสธจากบริษัทอื่นบางคนเป็นอดีตพนักงานทำความสะอาดคนขายของริมถนนหรือแม้แต่เด็กวัดที่ไม่มีบัตรประชาชน หนึ่งในนั้นคืออานนท์ชายวัย30ผู้เคยต้องคดีลักเล็กขโมยน้อยในอดีตแต่วันนี้เขากลับมาพร้อมใบรับรองจบคอร์สซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ผมไม่อยากเป็นคนเลวอีกแล้วครับผมแค่อยากมีงานสุจริต แต่ไม่มีใครเปิดประตูให้ผมเลย ขวัญเรือนพยักหน้าก่อนพูดเรียบ หาหะ ถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่ปิดประตูให้ใครคนอื่นที่เคยเดินทางแบบคุณเราจะเริ่มต้นกันพรุ่งนี้ บทที่ 21 เมื่อความเปลี่ยนแปลงเริ่มขยาย 1 ปีหลังเปิดบริษัทลูเมียเชยกลายเป็นกรณีศึกษาระดับประเทศว่าบริษัทที่ไม่ใช้เกณฑ์ใบปริญญาในการคัดเลือกพนักงานสามารถทำกำไรและสร้างคุณค่าทางสังคมได้พร้อมกัน มีข่าวจากสื่อต่างประเทศตีพิมพ์ชื่อเธอไว้ในบทความหัวข้อ The Maid Who Changed the Thai Corporate Landscape แต่ขวัญเรือนยังคงถ่อมตัว เธอปฏิเสธรางวัลหลายรายการและยังนั่งกินข้าวแกงกับพนักงานในโรงอาหารทุกวัน เชอราที่เคยเป็นเจ้าของตึกระฟ้ากลับใช้เวลาไปกับการปลูกต้นไม้หน้าสำนักงานใหม่สวมหมวกฟางและขุดดินอย่างมีความสุข ผมเคยสร้างตึกที่ไม่มีราก เขาพูดกับขวัญเรือน ตอนนี้ผมอยากปลูกอะไรที่มันอยู่ได้ยาวนานโดยไม่ต้องมีชื่อของผมติดอยู่บนป้าย บทที่ 22 วันที่ฝันเริ่มถูกทดสอบอีกครั้ง วันหนึ่งสถานสงเคราะห์เด็กหญิงที่เชียงรายโทรมาหาขวัญเรือนด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ ขวัญเรือนลูกต้องกลับมาเร็วที่สุดแม่ชีแองเจลีนป่วยหนัก เธอรีบเดินทางกลับเชียงรายทันที เมื่อไปถึงแม่ชีแองเจลีนนอนอยู่บนเตียงไม้เก่าท่ามกลางแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้ หญิงชราที่ยืนเคียงขวัญเรือนมาตลอดกำลังหมดแรงในวาระสุดท้าย ลูกได้ทำสิ่งที่แม่ชีไม่เคยกล้าฝันเลย ไม่ใช่แค่เรียนเก่งแต่ลูกได้เปลี่ยนชีวิตคนอื่น จำไว้นะขวัญเรือน ความรู้คือแสงสว่างแต่หัวใจที่กรุณาคือแสงที่ไม่มีวันดับ น้ำตาของขวัญเรือนไหลเงียบๆขณะที่มือของแม่ชีค่อยๆเย็นลง เธอก้มลงกราบช้าๆและกระซิบคำสุดท้าย หนูจะไม่หยุดสัญญาค่ะ บทที่ 23 ห้องเรียนสุดท้าย หลังจากกลับจากงานศพขวัญเรือนตัดสินใจเปลี่ยนห้องประชุมใหญ่ของสำนักงานใหญ่ให้กลายเป็นห้องเรียนแองเจลีน เพื่อสอนภาษาฟรีให้กับแรงงานข้ามชาติและผู้ลี้ภัย ไม่มีใครคัดกรองพาสปอร์ต ไม่มีใครถามว่าคุณมาจากไหน มีเพียงคำถามเดียว คุณอยากเรียนไหม เด็กหญิงพม่าอายุ9 ขวบเริ่มเขียน Bonjour ได้เป็นครั้งแรก แรงงานก่อสร้างจากลาวสามารถพูดว่ามาซูเบสขณะยกอิฐ และทุกเช้าก่อนเข้าเรียนขวัญเรือนจะเดินเข้าไปในห้องเงียบ หาหะ จุดเทียนเล่มเล็กหน้ารูปแม่ชีเองเจลีน แล้วพูดคำเดิมทุกวัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แม้แต่คนที่เคยถูกลืม บทที่ 24 เงาที่กลับมา ในคืนฝนตกหนักขวัญเรือนกลับถึงบ้านพร้อมแฟ้มเอกสารจากศูนย์ภาษาสำหรับแรงงานเธอเดินผ่านหน้าห้องไปรษณีย์ของคอนโดพนักงานและพบจดหมายแปลกๆที่ไม่ระบุชื่อผู้ส่ง เมื่อเปิดอ่านเนื้อความข้างในมีเพียงแผ่นกระดาษ A4 เขียนด้วยลายมือบิดเบี้ยวว่า คนอย่างเธอไม่มีวันเป็นเจ้าของเวทีนี้ได้หรอกจำที่มาของตัวเองไว้ให้ดี ด้านล่างแนบรูปถ่ายขาวดำของขวัญในชุดแม่บ้านเมื่อหลายปีก่อนยืนอยู่มุมห้างหัวโนและรองเท้าขาด เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างเสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างเหมือนกลายเป็นเสียงกระซิบดูถูกซ้ำ หาหะ อย่าลืมว่าเธอคือใครอย่าลืมว่าเธอมาจากไหน บทที่ 25 การประชุมที่ไม่ใช่เรื่องงาน เช้าวันรุ่งขึ้นขวัญเรือนนำจดหมายนั้นไปให้เชอรา เขานิ่งเงียบอยู่พักใหญ่ก่อนพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ นี่ไม่ใช่คำขู่ธรรมดา มันคือการพยายามทำลายศรัทธาของคุณ ขวัญเรือนพยักหน้าเธอไม่ได้กลัว แต่เธอรู้ดีว่ากำแพงที่เธอพยายามทลายมันไม่ได้แค่ทำจากอิฐมันทำจากอคติหลายชั่วอายุคน เธอคิดจะลาออก หนูไม่อยากให้ภาพลักษณ์บริษัทพังเพราะอดีตของหนู เชอราตะโกนเสียงดังครั้งแรกในชีวิต พอได้แล้ว อย่าทำลายสิ่งที่คุณสร้างมาด้วยมือคุณเอง ถ้าเราละทิ้งสิ่งที่เชื่องั้นเราคือใคร บทที่ 26 ความจริงของอดีต ข่าวลือเริ่มกระจายออกไปมีคนขุดคุยเรื่องราวของขวัญเรือนในโซเชียลว่าครั้งหนึ่งเธอเคยหยิบเศษเงินลูกค้าในห้าง ทั้งที่จริงเป็นเงินตกจากพื้นและเธอนำส่งให้แผนกประชาสัมพันธ์ คลิปถูกตัดต่อแบบเสียหาย คำว่าแม่บ้านหน้าเนียนกลายเป็นคำติดเทรนด์บน X Twitter มีแม้แต่รายการทีวีสายข่าวบันเทิงเชิญคนอ้างว่าเคยรู้จักเธอสมัยอยู่ในสถานสงเคราะห์และพูดจาเสียดสีว่าเธอหลอกโลกเก่ง ขวัญเรือนไม่ได้ร้องไห้ แต่ในคืนหนึ่งเธอเดินขึ้นไปชั้นดาดฟ้าของตึกสำนักงานใหญ่ มองกรุงเทพที่หลับไหลและพูดกับตัวเอง บางทีแสงสว่างอาจไม่พอหรอกถ้าโลกมันชอบความมืด บทที่ 27 เงียบและเปลี่ยน หลังจากหายตัวไป3 วันขวัญเรือนไม่มาทำงานไม่มีใครติดต่อได้โทรศัพท์ปิดเชอราแจ้งความและออกประกาศตาหา กระทั่งวันที่ 4 เขาพบเธอนั่งอยู่ที่เชียงรายหน้าบ้านเด็กหญิงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม เธอกำลังสอนเด็กๆอ่านในลิเพทีพริสอย่างสงบ หนูแค่ต้องการกลับมาจำให้ได้ว่าทำไมถึงเริ่ม เชอรานั่งลงข้างเธอแล้วพูดด้วยเสียงที่อ่อนแรง งั้นเราจะเริ่มกันอีกครั้งไม่ใช่เพื่อบริษัทไม่ใช่เพื่อโลก แต่เพื่อเด็กคนหนึ่งที่เคยถูกมองว่าไร้ค่าและยังลุกขึ้นมาสู้ทุกวัน ขวัญเรือนหันมาสบตาเขา น้ำตาไหลเงียบ หาหะ หนูพร้อมกลับไปแล้วค่ะ บทที่ 28 การกลับมา ที่ไม่เหมือนเดิม ขวัญเรือนกลับเข้าสำนักงานในวันจันทร์ ไม่มีใครพูดอะไรไม่มีเสียงปรบมือ แต่ทุกคนยืนขึ้นและโค้งศีรษะเบาๆขณะเธอเดินผ่าน พนักงานแม่บ้านรุ่นใหม่คนหนึ่งเอื้อมมือมาจับแขนเธอ ขอบคุณนะคะถ้าไม่มีคุณหนูคงไม่กล้ายื่นใบสมัครที่นี่เลย ขวัญเรือนยิ้มและพูดคำเดียว เดินต่อไปนะลูกถึงแม้จะไม่มีใครมองเห็นก็ตาม บทที่ 29 ผู้ถือหุ้นที่มาโดยไม่ได้นัด ในการประชุมใหญ่ประจำปีมีชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้าห้องประชุมโดยไม่ลงทะเบียน เขาคือนายสรชัยเจ้าของที่ดินรายใหญ่ที่เคยขายกรรมสิทธิ์ให้เชอราตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม เขาไม่เคยมาเยี่ยมบริษัทเลย แต่วันนี้เขาขอขึ้นพูด ตอนผมขายที่ดินให้บริษัทนี้ผมคิดว่าผมแค่ขายที่ให้เศรษฐีฝรั่ง แต่วันนี้ผมเห็นแม่บ้านคนหนึ่งสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาด้วยมือเปล่าและหัวใจ ผมเลยอยากขอบคุณไม่ใช่ในฐานะผู้ถือหุ้น แต่ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่เคยเฝ้าดูคนจนถูกเหยียบมาโดยตลอด เธอเงียบไปนานแล้วค้อมศีรษะให้เขาน้ำตารื้น บทที่ 30 จดหมายฉบับสุดท้ายจากแม่ชี1 สัปดาห์ต่อมาขวัญเรือนได้รับกล่องไม้เก่าใบหนึ่งจากสถานสงเคราะห์เชียงราย ภายในมีสมุดบันทึกของแม่ชีแองเจลีน หน้าสุดท้ายของสมุดมีตัวอักษรแผ่วเบาเขียนด้วยหมึกจาง หาหะ ขวัญเรือน หากลูกยังอ่านถึงบรรทัดนี้แสดงว่าลูกยังยืนอยู่ อย่าเสียเวลาอธิบายให้โลกเข้าใจคนที่มันไม่อยากเข้าใจ แต่จงใช้ชีวิตให้เป็นคำอธิบาย เพราะพระเจ้าจะส่งคนแบบลูกมาไม่บ่อย อย่าปล่อยให้เสียงของโลกปิดเสียงของหัวใจลูกเอง เธอหลับตาน้ำตาไหลรินมือสั่นเล็กน้อย ก่อนจะลุกขึ้นยืนตรงสะพายกระเป๋าผ้าและก้าวออกจากห้อง บทที่ 31 วันเปิดตัวสถาบันภาษาขวัญเรือน ปีต่อมาตึกสีขาวเล็กๆกลางย่านประชาราษฎร์ถูกเปิดเป็นสถาบันภาษาขวัญเรือน ไม่มีเกียรติยศไม่มีพิธีใหญ่โตไม่มีผู้อุปถัมภ์ระดับรัฐ แต่มีคนเข้าแถวรอสมัครเรียน แม่บ้านเด็กวินพ่อค้าหาบเร่เด็กชายไร้สัญชาติแรงงานข้ามชาติและแม้แต่เด็กมุสลิมจากปัตตานี เชอรายยืนอยู่มุมหนึ่งเงียบไม่ถือกล้องไม่พูดอะไร เขาเพียงมองหญิงสาวตรงเวทีเล็ก ที่ครั้งหนึ่งเคยก้มหน้าขัดพื้นในห้าง แต่วันนี้เธอกำลังพูดกับโลกด้วยสายตาเปล่งแสง ภาษาคือสะพาน และคนอย่างพวกเราคือคนที่สร้างสะพาน ถึงเราจะไม่มีตึกใหญ่แต่เราจะมีประตู ประตูให้ทุกคนเข้าไปมีสิทธิ์ในชีวิตที่พวกเขาฝันถึง เสียงปรบมือไม่ดังมาก แต่ทุกคู่มือในห้องนั้นสั่นด้วยความจริงใจ บทส่งท้ายแม่บ้านที่โลกจำชื่อไม่ได้ หลายปีต่อมา บทความจากนิตยสารนานาชาติระบุชื่อขวัญเรือนในหมวด100สตรีผู้เปลี่ยนแปลงโลกโดยไม่ใช้อำนาจ แต่ในประเทศไทย ไม่มีใครจดจำชื่อเธอในข่าวดารา ไม่มีใครพูดถึงเธอในงานสังคม ไม่มีการตั้งรูปปั้นหรืออาคารอนุสรณ์แต่ทุกครั้งที่เด็กคนหนึ่งได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ทุกครั้งที่แรงงานคนหนึ่งสามารถเจรจาสัญญาด้วยภาษาของตัวเอง ทุกครั้งที่เด็กหญิงคนหนึ่งกล้ายืนพูดกลางเวทีโดยไม่อายฐานะ ชื่อของขวัญเรือน ก็ดังก้องอยู่ในความเงียบเหล่านั้น เพราะบางคนเกิดมาไม่ใช่เพื่อให้โลกจำ แต่เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคนที่โลกเคยลืม